ถามถึงเรื่องเลย
งานคู่เลยค่ะ
อ่ะ
ไม่งั้นถามเรื่องเรือนหอก่อน
งานคู่
ในรอบกี่
เอาเอาก่อน
ในรอบกี่
หลังหลังจากประกาศปุ๊บอ่านี่คือครั้งแรกปะ
โหนี่คือครั้งแรกป่ะ
จำไม่ได้อ่ะ
ครั้งแรกเนาะ ครั้งแรกเนาะ
ตั้งแต่ขอแต่งงานนี่ครั้งแรกเลย
ใช่ก็ครั้งแรกครับผม
อืมก็เนี่ยก็ใกล้แล้วค่ะใกล้จะแต่งงานแล้ว
ก็
จะโชว์อีกไหมจะโชว์อีกไหม
โชว์อีกเหรอ
พอแล้วพอแล้ว
ย่าเขาโชว์เก่งนะ
พอแล้ว
เออย่าก็ดุเพิ่งดุของไง
เออ เออ
เออ
ให้เขาโชว์ไปให้เขาโชว์ไป
ให้เขา
เออ
เออเราเก็บไว้
วันนี้เห็นแฟนๆ เอ็ม เค มาแบบเยอะเหมือนกัน
เยอะเหมือนกันเยอะมาก
รู้สึกยังไงบ้างครับ
ดีใจค่ะก็
ครับ
อบอุ่นมากเนาะเพราะว่าเราก็ไม่ได้เจอกับแฟนคลับมานานแล้ว
เออ เอา ไม่ได้เจอป้ายไฟอย่างนี้มานานสักพักแล้วนะ
เออ
ใช่แล้ว
เนาะเออนะโอ้โหยิ่งใหญ่ยิ่ง
เอาไปไปมาค่ะ
ชาร์จแบต
ใหญ่
ชาร์จแบตอยู่
เห็นไหมล่ะ
<laughs> แบตหมดหรอ
เดี๋ยวมันจะได้กันมาดูแล้วลงแล้วดู
เอาลงเลยเอาลงเลย
เอาลงทีละ
เออ
งานงานคู่ทั้งทีก็เลยมีแบบเพลงพิเศษมาด้วยบน
โมเมนต์
เพลงพิเศษครับผมก็จริงๆก็เป็นเพลงที่ลูกค้าเขาเลือกมาครับผมแล้วก็
เวทีเมื่อกี้ อ่า
ใช่ค่ะ
ร้องครับผม
เป็นคะซ้อมนานไหมคะเพลงนี้
ต้องซ้อมเลย <laughs> ก็เลยจะเหนื่อยนิดนึงแบบอ่ะยังไม่จบอีกเหรอ
เออ
ได้ได้ได้ feel after party ไหมครับแบบนี้
เอ้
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 ย
ยในงาน
ย
เมื่อกี้เพิ่งเมื่อกี้เพิ่งพูดกันในห้องแต่งตัวว่าสรุปแล้วนักร้องที่เราต้องการเนี่ยเขามาไม่ได้ว่าทำยังไงดี
จะมีร้อง ว่า
อ่
เออ
ก็เดี๋ยวจะขึ้นเองละเดี๋ยวจะ
า
ก็ร้องร้องเองไปเลย
ขึ้นเองละ <laughs> ร้องเองไปเลย
ก็เนี่ยเดี๋ยว
เออ
เพื่อนเราก็เป็นนักร้องเออ
ณเดชน์ยาย่าอะไรอย่างเงี้ยก็ให้เขาร้องไป
เออ
เออ
จบแล้วงานไม่ต้องหานักร้อง
จบเลย ไม่ต้องดีลใครละ
เออ
มันต้องเป็นเพลงประมาณไหนคะแบบว่า after party
โอ้โหก็ ก็มีก็ก็มีทั้งเอ่อ
After party
happy happy แล้วก็สนุกสนุกอะเนาะ
อืม
เออก็คงเป็น เป็นอะไรที่งานที่เมืองไทยก็อยากจะบอกว่าเป็นอะไรที่น่าจะมีสีสัน
อืม
ใช่ค่ะ
เนาะความซึ้งความอะไรเราเก็บไว้ที่ อิตาลีดีกว่า
อิตาลี
ที่นี่ก็จะเป็นงานที่สนุกร่าเริงก็ joy ๆไปชวนเพื่อนๆทุกๆคนที่เรามีมา
ใจจอยไป เออ
ใช่
เออนะ
อ่ะพูดถึงพูดถึงการเตรียมงานที่อิตาลีหน่อยไปถึงไหนแล้วมันร้อยเปอร์เซ็นต์หรือยัง
หาย panic ยัง
หาย panic กันหรือยัง
ยังค่ะมันก็จะมาเป็นบูบๆอะเนาะแต่ว่าตอนนี้ก็ประมาณแบบ
เออบูบู
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ
อืม
ยังเหลืออะไร
ยังเหลืออะไรอีกสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์ คือเหลือ quotation ของแบบ final ของดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
เพราะว่าเปลี่ยนเรื่อยๆเลย
โอ้ย
เปลี่ยนเรื่อยๆบอกว่าราคาขึ้นเรื่อยๆเลยเราก็เลยแบบต้องตัดออกตัดออกอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ เออเออเออ
เน้นดอกอะไรอะคะของคิมที่แบบว่าจะต้องเป็นไฮไลท์อะไรเงี้ย
ของกิมที่
คือที่นู่นอ่ะมันค่อนข้างเป็น seasonal มันเอาจริงๆนะบ้านเราคือง่ายมาก
อืม อ่า
ใช่
บ้านเราคือหาดอกไม้ได้ทุกตลอดเวลาทุกปี
นี่เขาก็อยากเขาก็อยากได้ดอกไม้ที่ไม่มีในฤดูนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ในฤดูนั้นมันเป็น fall มันหมด spring ไปแล้วค่ะเพราะฉะนั้นดอกไม้ที่แบบเลือกอ่ะมันน้อยม
เออ
เออ
าก
อันนี้ส่วนใหญ่พี่คิมจะเป็นออกไอเดียไหมครับ
เออ
ออกไอเดียเรื่อง
พี่หมากสนับสนุนหรือว่ายังไงครับ
ถ้าเป็นเรื่อง detail อย่างเงี้ยเราส่วนใหญ่จะเป็นคนออกไอเดียแต่ก็จะ
เออ
ใช่ใช่
ถามเขาบ้างค่ะ
ตามใจหนูตามใจหมดเลยเนาะ
ตามใจ
ตามใจตามใจเนี่ยครับอย่างที่เขาบอกก็คือเอ่อบางผมก็อาจจะไม่ต้องทำอะไรเลยด้วยซ้ำเขาก็แบบควบคุมงบให้
ใครใครใคร
โอ
ด้วยเออเขา
เออ
้
ทำให้หมดเลย
ซึ่งตอนนี้บานปลายมาก
เพราะว่าเพราะว่าคิมคิดไปก็คิดตังไปด้วยถูกปะ
<laughs> ใช่
ใช่ใช่ใช่
แต่เราก็จะแบบไม่ได้แบบหงุดหงิดอะถ้ามันถ้ามันเกินงบเมื่อไหร่เราก็จะแบบต้องตัดอะไรบางอย่างออกอะไรอย่างเงี้ย
มันเออ
จริงจริงๆใครต้องปาดเหงื่อมากกว่ากันคะระหว่างคนคิดกับคนจ่าย
เออ คนนี้คนนี้คนนี้
วันนี้
อ่าเราต้อง
ผมยกให้เขาเลยเพราะว่าเขาคุยมาเยอะครับ
เออ
แล้วจริงๆมีการเสนอไปแล้วงบมีผ่านไหมหรือว่ามีการแบบว่าเบรกหรือว่า
มีเบรกกันไหม
เขาก็เบรกนะ แต่ว่า ไม่รู้อะเขาก็บอกว่าเฮ้ยเอาสิอะไรอย่างเงี้ย เราอะรู้สึกไม่ดีเอง
เออแล้วเราเอามาเราเอามา
ทำไมอ่ะ เราไหม
ไม่เอาเราก็เราก็ตัดออกคือ
ไม่เอา
เออ
คือแค่ไปแต่งที่เนี่ยมันก็มันก็เกินฝันแล้วอะเราก็รู้สึกว่าแบบสถานที่ก็สวยแล้ว เพราะฉะนั้นไม่ต้อง decorate อะไรมาก แค่แบบ อยู่กับ ค่ะ <laughs> แค่แบบอยู่กับคนที่เรารักอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เราก็แค่คิดว่าแบบเออวันเนี้ยเป็นวันที่เราจะได้แต่งงานกับคนที่เรารัก
เออ เออ
แค่นั้นเราก็ happy แล้วค่ะ
ระหว่าง
ความตื่น
ระหว่างเตรียมงานไปภาพมันชัดขึ้นไหมพี่คิมบอกว่าความฝัน
ชัดขึ้นชัดขึ้นค่ะ ตอนนี้ก็ ภาพเริ่มชัด ขึ้นไปอีก เพราะว่ามันเหลืออีกแค่เดือนกว่าเองค่ะ
เฮ้ยทำไมอ่ะทำไม
ตื่นตื่นตื่น
<laughs>
อ่ะ
ความตื่นเต้นมันเริ่มมาหรือยัง
ตื่นเต้นตื่นเต้นตลอดเวลาเลย
หายตื่นเต้นได้แล้วมันก็เออใกล้ๆมันก็ต้องสบายใจได้แล้ว
ตื่นเต้นอาจจะหายใจไม่ออกเลย
เห็นมาบอกว่าเรามีไปเข้าคอร์สเจ้าสาวแล้ว
ใช่ปะ
<laughs> ก็มีบ้างนิดนึงอะค่ะ ก็มีดูแลผิวอะไรอย่างเงี้ย พี่หมากก็ไปด้วย
ทำสวย
เขาบอกว่าแค่ขับรถไปส่ง
เออ
แล้วโดนเข้าด้วย
<laughs> อ้าว
เออเขาบอกขับรถไปส่ง
โดนโดนเขาคอร์สไปด้วยเหรอ
ก็ไปแวะๆบ้างก็แวะๆบ้าง
แบบมีอะไรดีเหรออะไร
เออ
เขาทำอะไรกันเหรอ
<laughs> ทำบ้างดีทำบ้างดี
เออ
จริงๆตอนวันนี้เรายังเริ่มหาย panic ยังหรือว่าหายแบบว่ากังวล
มันก็จะมีตื่นกลางดึกบ้างค่ะ เป็นเป็นบางวัน เอ่อเสาร์อาทิตย์เป็นวันที่เราจะได้พักผ่อนค่ะ เพราะว่า wedding planner เขาหยุด <laughs> แต่ถ้าจันทร์อังคารพุธพฤหัสนี่เราจะเริ่มแบบว่า
<laughs> ได้คุย
เนาะ
ต้องคุยกับเขา
แล้วแบบเหมือนแบบทุกวันนี้คือแบบโปรแกรมมันว่างนะแต่ทุกวันคือไม่ว่างเลยอะไรก็ไม่รู้เข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆให้ต้องคิดตลอดเลย
มันไม่มันไม่ว่าง ใช่ค่ะ
ส่วนใหญ่มันมันคือเรื่องของความสมบูรณ์แบบไหมครับว่าแบบกลัวมันจะแบบไม่เป็นอย่างที่เราคิดถูกไหม
เออ
อืม ไม่ได้ไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะคะ ตอนนี้สิ่งที่แบบกลัวกลัวแบบ ก็ไม่มีแล้วเนอะ
ไม่มี
คือมันเหมือนมีคนมีคนช่วยแล้วก็มี
บอกแล้วก็บอกแล้วไม่มี
wedding planner ที่เขาก็แบบช่วยเราด้วยแหละ แต่ว่าเราแค่ต้องสื่อสารกับเขาให้รู้เรื่องแค่นั้นค่ะ
อืม อืม
อย่างงาน hen night หรือแบบฉลองสละโสดของแต่ละคนจะเป็นยังไงได้เตรียมหรือยังอุ้ยพี่หมากดูพร้อมอะ
สละโสดเออ มันจะมันจะวุด มันจะแบบ
พี่หมากพร้อมมาก
เออยังไงอะ
ก็เราจัดวันเดียวกัน แต่ว่าคนละที่ค่ะ
เออ ใช่
แยกกันเหรอ
แยกกันไปเลย
แยกกันแยกกัน
แยกกันนะคะ
อืมมันจะแบบ
ยังไงบ้างแต่ละคน
ดูเดือดแค่ไหน
เราไม่รู้เรื่องอะไรเลย
อ๋
ใช่เราไม่รู้
คือ
อ
เรื่องอะไรเลยครับ
เรารู้แค่วันว่าวันไหน เราไม่รู้สถานที่ เราไม่รู้ว่าเพื่อนๆจัดอะไรให้
เออ
ก็คือเพื่อนๆเตรียมให้
เรา ใช่ค่ะ
เซอร์ลุ้นไหมว่าเพื่อนๆจะเซอร์ไพรส์อะไรไว้ให้เรา
จะจัดอะไรมา
ลุ้นมาก
ก็กลัวอยู่เนี่ยครับก็
เออ
เพราะว่าเป็นแบบ
กลัวอยู่
ย่าอย่างเงี้ย
เออ
นึกออกไหม
เกินความคาดหมาย
แบร์อย่างเงี้ย
แต่อย่างเงี้ย
เออแม่เออ
เราจะเจออะไรอ่ะ
โอ้ย
แต่ละคน
ก็คือตัวตึงทั้งคู่
ตัวตึง
เออ
ได้ปรามเขาไว้ก่อนไหมครับ
แต่
เบาเบาเบาได้
ว่าไม่เอาอย่างนั้นไม่เอา
เขาไม่เขาบอ
เบาได้
เราเรามี
กว่า อ่า don't say no
โอ้
อ๋อ
เอาจริง
จริงเหรอ
ใช่ คือต้องทำ
โอ้
ห้าม
แล้วคุณคิมแล้วคุณคิมอ่ะ
ก็ต้องทำทุกอย่าง เราก็แบบโอ้
ของคิมก็มี
ย่าบอก
ย่าบอกว่าอะไร
list แบบ list ไม่ไม่อันนี้ไม่อันนั้นอะไรอย่างเงี้ยนิดนึงก็ส่งไปแล้วค่ะ
อ๋อ แล้วเพื่อนเชื่อไหมอ่ะ
เพื่อนอ่านหรือยังเพื่อนเปิดอ่านหรือยัง
เพื่อนได้อ่านหรือเปล่า
เพื่อนอ่านหรือยัง
ก็มีบ้างแล้วก็แบบตลกที่แบบหลอกถามอ่ะ
เออ
แต่ว่าอีกคนโป๊ะแล้วอ่ะถามเราตรงแต่อีกคนหนึ่งแบบโอ้ย
อ๋อ เหรอ
you ชอบเค้กแบบไหนอ่ะ แล้วเราก็แบบไม่ต้องถามเมื่อกี้เพื่อนเพิ่งถามมาเลยจ้ะ
เออ
ว่าชอบเค้กไหน
เออ
เออมีมีขู่
เออเลิศ
ตลกดี
กลับไหมคะว่าถ้าแบบเล่นแรงเดี๋ยวงานเธอเอาคืนนะ
งานงานเธอฉันเอาคืน
อะไรอย่างเงี้ย
คิมเชื่อว่านางคิดมาอยู่แล้ว
อ๋อ
อ่ะพี่ถามถึงเรือนหอเป็นยังไงบ้างตอนนี้ไม่เห็นค่อยลงภาพอัปเดตตอนนี้คือทุกอย่างเริ่มสมบูรณ์แบบอย่างหรือยังเป็นโครงขาวๆอยู่
เออ
เอ้ยเริ่มแล้วครับ ก็อย่างที่เห็นผมก็ลงแซวไปงั้นแหละ แต่จริงๆมันก็เดินหน้าไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เชื่อมั่นในฝีมือช่างของเราว่าเขาจะทำให้ตรงตามกำหนดนะฮะ
อันนี้
กำหนดกำหนด
กำหนดกำหนด
คือบอกช่างหรือบอกใคร
เมื่อไหร่นะ
คือเมื่อไหร่
<laughs> บอกช่าง
กำหนดคือเมื่อไหร่พี่แบบ
กำหนดเมื่อไหร่นะ
ยี่สิบเดือนหน้าเนาะ
ใช่
อุ้ย
ต้องเสร็จเหรอ
ต้องเสร็จภายในยี่สิบเดือนหน้า
ก็เดือนก็เดือน
แต่ตอนนี้บ้านยังไม่มีไฟฟ้าเลยนะคะ
แสดงว่า
จริงๆตอนนี้มันเหลืออะไรบ้างเพราะว่าโครงมันมาแล้วเหลือเฟอร์นิเจอร์มายังหรือว่า
เหลือตกแต่งเหรอหรือว่ายังไง
เหลือไฟฟ้าเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็มีพวกงานหินที่ยังไม่ได้แตะอะไร
อ่า
ใช่
ทำทำไมถึงต้องเสร็จภายในยี่สิบสิงหา
นะ
ตาม
เริ่ม
ถามพี่ยา
เลิกงามยามดีหรือยังไงล่ะ
ตามเลิกหรือว่ายังไง
เออหรือยังไง
หรือยังไง
มันมีมันมี
มีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆที่เราจะทำที่บ้านก่อนก่อนที่เราจะไป
อ่า ที่อิตาลี
เอ่อที่อิตาลีครับ
อิตาลี
ใช่ค่ะ
อ๋อ
กิจกรรมเล็กๆน้อย
ซึ่งถ้าไม่เสร็จจะบอกช่างว่า
จะบอกช่างว่าไงถ้ามันไม่เสร็จ
ถ้ามันไม่เสร็จ
ต้องเสร็จ
ก็บอกพี่ๆตรงนี้แหละฝากไปบอกเขาด้วย
เออ
ๆจริงๆมันเหลือในส่วนไหนอ่ะ
ก็ นั่นแหละอย่างที่บอกก็คือไฟฟ้าสำคัญมากๆเลยที่เราเป็นห่วงทุกวันนี้เพราะว่าถ้าไม่มีไฟฟ้าเราก็เอ่อ test เอ่อเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรไม่ได้เลยแอร์เอออะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากจะเร่งนะเออ
อะไรไม่ได้เลย
มีมีมีคิวปล่อยไฟเมื่อไหร่
<laughs> นะ ก็คือตอนนี้มันอยู่ในระบบกระบวนการที่เขาต้องไปดำเนินเรื่องอยู่อะไรเงี้ยครับผมก็เราก็ไปเร่งเขามากไม่ได้แล้วเกรงใจ
อ่า
นะ
แต่ต้องเสร็จภายใน
แต่ต้องเสร็จภายใน
แต่ยี่สิบ
ยี่สิบ
ยี่สิบ
นี้ต้องต้องใช้แล้ว
อ่าแล้วใน part ความดูไอ้ความที่ดีไซน์มันถูกใจเราแค่ไหน
ใช่
โอ้ย
เป็นตามที่เราต้องการเลยมั้ย
โอ้
เป็นแบบเป็นแบบที่เราต้องการเลย
ร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นแบบ
คือแบบงานทุกคนเป๊ะมาก
อย่างนี้เลย
interior ก็เป๊ะมากเรา
ใช่แล้วใช่
เราเข้าไปดูแบบเกือบทุกอาทิตย์เนาะ
ใช่ครับ
ก็มีความคืบหน้าตลอด
ใช่เป็นสิ่งที่เราเราเส้นแรกอะที่เราวาดไว้มันก็คือเป็นแบบนั้นเป๊ะๆเลยอะไรเงี้ย
แล้วก็แบบ
เข้าไปดูทุกอาทิตย์ไปหรือไปเร่ง
ใช่ อืมทั้งสองอย่าง
ไป
<laughs>
อะครับ
ให้กำลังใจช่าง
ให้กำลังใจ
ใช่ไปให้กำลังใจเขา
แล้วแล้วแล้ว
อย่างแล้วอย่างในบ้านนี้เตรียมห้องไว้ให้ลูกๆไว้อนาคตด้วยไหมคะเตรียมไว้กี่ห้องยังไง
อ่า
มีห้องเดียวค่ะ
เอา
เตรียมไว้ห้องเดียวเตรียมไว้
มีคนเดียวเหรอ
แต่ว่าคนเดียวก่อน
ห้องเดียว
ใช่
เออ
แล้วถ้ามาสองอะ สมมุติแบบเซอร์ไพรส์มาอะไรอย่างเงี้ย
ไม่น่าน่ะ
ย้ายบ้านย้ายบ้าน
อ้าว
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
ยังไม่เสร็จยาหรอ
ล้อเล่นล้อเล่น ก็มีก็มีแต่ว่าเราก็ตั้งใจไว้มีแค่คนเดียวครับ
ไม่ไม่รู้
อ่ะแล้วในมุมของที่เราต้องการมุมโปรดเรามีไหม
อ่า
ในบ้านน่ะเหรอ
ถูกใจเราไหมอ่ะเออในบ้านอ่ะ
โห มุมของเขาอะเยอะเลย
ไม่
ถูกใจไหม
ปฏิเสธไม่ทัน
ตู้เสื้อผ้ายังไงนะคะ
ตู้เสื้อผ้าต้อง
ยังไงนะคะ
หนึ่งห้องหรือสองห้อง
ก็ตู้เสื้อผ้าเป็นตัว
ก็
U ใช่ป่ะ
ใช
อ่า
ตัว
่
ตัวเอ่อเอ่อห้องแต่งตัวเป็นตัว U
อ่า
ของเขาหมดเลย
โอ้
อ่า
ของผมเป็นตัวติ่งหนึ่งอะติ่งแบบ
โห
เก๊
อย่างเงี้ย
ของพี่หมากคือ
เก๊กี่เก๊ของพี่หมาก
คือ ก้อนกลางๆ
เออ
ต้อง
ก้อนก้อน
เออ
เป็นของ
ก้อน
แค่แบบ
พี่หมาก
กลาง
ติ่งหนึ่งอะ
เออ
ของพี่หมาก
อืมนั่นแหละครับ
เยอะแล้ว
โอ้
เออ
รู้เลยว่าใครเป็นเจ้าของบ้าน
เออเออ
แล้วแล้วแล้วงบร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมฮะหรือว่าเกินร้อยไปหน่อยหนึ่งงบสร้างบ้าน
อืม
เกินมาเกินมานิดนึง นิดนึง
เกินไม่เยอะถือว่าเป็นอะไรที่รับได้เนาะเออ
เออ
ใช่ค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้บานปลาย
สิริสิริรวมประมาณเท่าไหร่คะ ห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบ
ห้าร้อยห้าสิบอะไรอย่างเงี้ย
โอ้
เออ
อะไร
อันนี้ค่าอะไรอ่ะ
ห้าร้อยห้าสิบ
ไม่แล้วกูหน้านิ่งมากเลยหมากตกใจ
พูดถึงอะไรอ่ะ
เออประมาณเนาะดีเอาคฤหาสน์บานปลายเราต้องเวอร์เวอร์ไว้สิเออ
เอาเวอร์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 
อ๋อ
เอาเดี๋ยวเขาไปพาดหัวจริงนะเธอ
เอาละ
ไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้นเราเชื่อมั่นในในการคุมงบของเขาแล้วก็เชื่อมั่นในช่างของ
ห้าร้อยล้าน
คือจริงๆนะบางอย่างอะมันไม่ต้องดูแพงแบบมันไม่ต้องแพงก็ได้เพื่อ
เรา
เออ
ที่จะให้มันดูแพงคิดว่า
เพราะว่าเราเพราะว่าต่างคนต่างมีบ้านของตัวเองมาก่อนแล้วถูกไหมเราก็เคยทำบ้านกี่หลังแล้วก็ไม่รู้เพราะฉะนั้นมันรู้ละ
ใช่ เรารู้ว่าอันเนี้ย ไทม์ไลน์ของมันมันจะพังเมื่อไหร่ก็เอาแบบ basic อะไรอย่างเงี้ย
เออ
แสดงว่าคู่เราก็ถือว่าโชคดีที่ได้ช่างที่แบบว่าไม่บานปลาย
หรือว่า
ใช่โชคดีมากโชคดีมากครับใช่ทีมทีมเก่งมากต้องยอมรับจริงๆ
ใช่โชคดีมากค่ะ
นี่แสดงว่า
แค่แค่เราเร่งแค่นั้นเอง
หลังแต่งงานให้ให้ให้คิมคุมบัญชีบ้านไปเลยไหมคะ
ชอบที่ย้ำตลอด
หลังแต่งงานเสร็จ
คิมขอไม่ทำนะคะ
ยังไง
อ๋อ ทำไมครับ
คิมขอลาออก
ทำไมคะ
ทำไม
เหนื่อย
เออมันเครียดเหรอ
เราดูชอบตัวเลขไม่ใช่เหรอ
คิมตกเลขนะคะ แต่ตอนนี้คือแบบคำนวณยูโรเป็นไทยเป็นไทยเป็นยูโรอย่าง
เออ
ก็ก็เครียดแล้ว
เงี้ย
เออไม่เห็นเรา
เครียดแล้วเครียดแล้ว
เออ
แบบคุมงบงานแต่งคุมงบบ้านอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ค่ะทำได้ช่วงเวลาสั้นๆ
อ๋อ
คือปกติมันจะเป็นแบบหน้าที่ของแบบแม่บ้านนะกับการแบบดูแลเรื่องเงินอะไรอย่างเงี้ย
พอแล้ว พี่หมากเขาบอกว่าเขาจะเป็นคนจ่ายตลาด
อะไร
ใช่
อ่ะแล้วเราทำอะไร
หลังงงนะ
เรา
คิดไม่ออกคิดอยู่
รอกิน
เหรอ
ใช่บ้านใหม่ผมจะทำอาหารบ่อยมากๆเลย
เขาจะลงไปล้างสระเอง
ใช่ผมจะไปตักใบไม้จะงม
เป็นเป็นพยานด้วยนะคะ
งมใบไม้ ตัดหญ้า
เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ
ไม่ไม่มีตังค์เหลือจ้างใครแล้วครับ
ต้นไม้อะ ต้นไม้คือแบบวางอย่างนี้เลยนี่สระ
ลงไปแล้ว
นี่ต้นไม้ไม่บอกว่าจริงเหรอ
มันต้อง
เขาก็บอกว่าเอาเดี๋ยวลงไปกวาดต้นไม้ดอกไอ้ใบไม้เอง
สวยงามมันต้องสวยงาม มันต้องร่มรื่นมันต้องร่มรื่น
ทุกคนก็เป็นพยานด้วยนะคะ
เออ
เดี๋ยวรอดูเลยรอดู
อืมแต่สวย
ตื่นเต้นไหมที่มันจะได้เริ่มคำว่าครอบครัวแบบจริงๆจังๆด้วยกัน
ครอบครัว
ตื่นเต้นมากก็ทุกครั้งที่เวลาเราไปเข้าไปดูที่บ้านนะเราก็แบบโอ้โหมันนี่มันคือบ้านในฝันของเราจริงๆที่แบบ
ใช่
คือที่ที่เราจะอยู่ด้วยกันจริงๆสองคนอะไรอย่างเงี้ย
น้ำตาไหลไหมอ่ะ
ก็มีบ้างนะคะ แบบมันก็จะแบบ อุ้ยมันเริ่มเป็นจริงแล้ว มันเริ่มเป็นชิ้นเป็นอัน เพราะว่าบ้านหลังเนี้ยเราสร้างตั้งแต่แบบเป็นป่ารกเลยอะ
โอ้
ใช่เราสร้างจากศูนย์เลยค่ะ
นั่นแหละ ใช่
แล้วมันก็พอมันขึ้นมาแบบเนี้ยมันแบบ มันชื่นใจมาก
ชื่นใจ
แล้วตอนตอนเข้าไปที่บ้านมองหน้ากันแล้วรู้สึกไงมันแบบเฮ้ยมัน
เดินตัน
จากวันแรกที่เราคบกันมาจน
เห็นคนสวนละนี่
อ๋อ
ทำไมรับหลายหน้าที่จังเลยอ่ะ
เดินปุ๊บเห็นนะหน้าคนสวนลอยมาเลย
จ้ะ เห็นมาเห็นผมนี่แหละเออ
พ่อครัวก็เป็นคนสวนก็ได้
เดินตัดหญ้าแล้ว
เราสุด
คนขับรถ
ใช่ทำทุกอย่าง
ทีมคือเจ้าของบ้าน
จะเป็น
เจ้าของบ้าน
เราสามอะ
น้องคิมก็นั่งอ่านหนังสืออยู่ริมสระ
ขอพัก ขอพัก
ภาพในหัว
อ่ะบอกแฟนๆหน่อยว่ามัน
อืม
ทุกคนก็เชียร์เรามาตั้งแต่จุดเริ่มต้น
รอ
ใช่
อ่ะเนาะ
เออ
ค่ะ
นะ
เออ
ก็ขอบคุณนะคะสำหรับทุกกำลังใจทั้งพี่ๆสื่อด้วยที่แบบว่า
อืม ใช่ ครับ
อยู่แล้วก็แบบอยู่กับเรามาตั้งนานแล้ว
เขาต้องไปจีบกัน
ตั้งแต่จีบกันนะคะ
ใช่ตั้งแต่จีบกันเลย <laughs> ใช่ค่ะ
เออ
ก็เป็นกำลังใจให้เรามาตลอด แล้วก็ support เรามาตลอดเลยค่ะแล้วก็รู้สึก
ใช่ ขอบคุณมาก
happy มาก แล้วก็ตอนนี้ก็ใกล้ถึงวันมากๆแล้วยังไง
ใช่
เดี๋ยวเราจะมาบอกพี่ๆอีกทีนึงนะคะ แล้วก็ขอบคุณแฟนๆด้วยค่ะ
เอาปิดท้ายเมื่อกี้ที่บอกบนเวทีต่อสืบเนื่องจากบนเวทีบอกว่าพูดกันทุกคืนพูดกันตลอดพูดว่าอะไรคะ
อืม
ที่พูดที่พูดกันบน
เออ
ก็
เวที
เอาก็ก่อนนอนเราก็คู่รักคนรักเขาก็ต้องพูดมีคำคำหนึ่งอยู่แล้วถูกไหมก่อนก่อนที่เราจะนอนอ่ะเวลาก่อนนอนเราจริงๆเรามีกิจกรรมอีกหนึ่งอย่างก็คืออ่านหนังสือ
ใช่
อ่านหนังสือให้ผมอ่านให้ฟังอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ก่อนนอนพอปิดปุ๊บปิดไฟปุ๊บผมก็จะไป
อ่ะ
หอมแก้มเขาแล้วก็ เออกูกูได้ครับ
พอแล้ว
กูได้ครับ กูได้ครับแล้วก็นั่นแหละครับ
เออแล้วคิมยังไงคืนลูกยังไงคืนครับ
คิดไหมของคืนไหม
ของคืนไม่ต้องอย่างนั้น
นี่ก็หลับใส่
กลับไปแล้ว
ไปแล้ว
เออ
เออโอเค
โอเค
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 โอเคขอบคุณค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
ช็อตเวอร์
ะ